สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายน 2563 เช้าวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะคะกับ 19 มหาวิทยาลัยเปิดหลักสูตรเพิ่มทักษะรองรับงานหลังวิกฤตโควิด -19 ซึ่งครอบคลุม 9 ทักษะใน 12 สาขาอุตสาหกรรมค่ะนำร่องใน 8 กลุ่มสาขาอาชีพ ดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.เป็นประธานการประชุมเพื่อลงนามความร่วมมือนะคะตามโครงการพัฒนาทักษะกำลังคนของประเทศ Reskill Upskill และ New Skill ร่วมกับสถาบันอุดมศึกษา 19 แห่งในการจัดหลักสูตรประกาศนียบัตรหรือ Non Degree ที่ผ่านการคัดเลือกจากกระทรวงอว.ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของเครือข่าย Uninet เพื่อรองรับงานใหม่ในรูปแบบใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงไป โดยจะเริ่มจัดอบรมค่ะตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้ซึ่งจะครอบคลุม 9 ทักษะใน 12 สาขาอุตสาหกรรม 8 กลุ่มสาขาวิชาชีพ ได้แก่ 1. Smart Innovative Entrepreneur 2. Smart Farming 3. Caregiver 4. Smart Tourism 5. Data Science 6. Creative Content 7. Food for the Future และ 8. Robotics หรือ AI สำหรับสถาบันอุดมศึกษานำร่องนะคะที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน 19 แห่งนั้นมีมหาวิทยาลัยของรัฐ 17 แห่ง มหาวิทยาลัยเอกชน 2 แห่งค่ะ มหาวิทยาลัยของรัฐนะคะอาทิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นต้น ในส่วนของมหาวิทยาลัยเอกชนนำร่องค่ะได้แก่มหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ โดยโครงการฝึกอบรมที่จะจัดนะคะได้ผ่านการพิจารณาคัดเลือกจากกรรมการของอว.แล้วในหลักสูตรประกาศนียบัตรนอนดีกรีรวม 30 หลักสูตรจะเน้นเป็นหลักสูตรเพิ่มทักษะรองรับงานหลังวิกฤตโควิด -19 ค่ะ ซึ่งสถาบันอุดมศึกษานำร่องนะคะจะต้องดำเนินการตามเงื่อนไขภายใต้คุณภาพมาตรฐานตามกฎหมาย ทางด้านนายสัมพันธ์ศิลปะนาถกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับกลุ่มเป้าหมายของโครงการครอบคลุมทั้งผู้ว่างงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดแรงงานคืนถิ่นและกลุ่มกำลังคนในภาคอุตสาหกรรมการผลิตและการให้บริการที่จำเป็นจะต้องยกระดับทักษะชั้นสูงให้สอดคล้องกับการทำงานในอนาคต ทั้งนี้นะคะหลักสูตรทั้ง 30 หลักสูตรจาก 19 สถาบัน โดยส่วนใหญ่นะคะจะเรียนฟรีค่ะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐจะมีแค่เพียงบางหลักสูตรนะคะที่มีการเก็บค่าใช้จ่ายซึ่งค่าใช้จ่ายก็ไม่เกิน 1,000 บาทค่ะเริ่มลงทะเบียนนะคะได้ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป นอกจากนี้คณะกรรมการบริหารโครงการจะจัดให้มีกระบวนการ post audit เพื่อการรับรองหลักสูตรนะคะซึ่งหลักสูตรที่ผ่านการรับรองจะได้รับการส่งเสริมให้สามารถสะสมหน่วยกิตเพื่อรับปริญญาได้ต่อไปเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนไทยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมและผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่สำนักมาตรฐานและประเมินผลอุดมศึกษาสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหมายเลขโทรศัพท์
ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า
020395612 อีกครั้ง
เมื่อโลกเปลี่ยนคนนั้นนี่คือภารกิจสำคัญของพวกเรา
020395612 ค่ะ
และวันนี้ก็เป็นรูปธรรมของการ
ค่ะหลังจาก ทั้ง 8 สถาบันลงนามนะคะแต่ช่วงนี้ต้องขออภัย เนื่องจากทราบมาว่าระบบซูม
คือเรื่องของการที่ เราจะอยู่ในศตวรรษที่ 21 ยังไง ในเมื่อเรารู้ว่า ศตวรรษที่ 21 นั้นมันเป็นภาวะป่วนโลกจากเทคโนโลยี แต่ณวันนี้เนี่ยปัจจัยที่ป่วนโลกไม่ใช่มีแค่เรื่องเทคโนโลยี แต่มันมีเรื่องของโรคระบาด มันมีเรื่องของความเสี่ยงภัยคุกคามต่างๆ มากมาย เพราะฉะนั้น ประชาชนของเรานะครับจำเป็นจะต้องถูก reskill upskill แล้วก็ new skill นะครับ อย่างที่ผมได้เรียนไว้ว่านโยบายของกระทรวงอว เราไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องของการผลิตบัณฑิตเพียงอย่างเดียว แต่เราเป็น lifelong education คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับประชาชนทุกคน เพราะฉะนั้น ก้อนใหญ่สำคัญก็คือคนที่อยู่ใน ยังอยู่ในระบบการทำงานเนี่ยมีกว่า 38-39 ล้านคนเนี่ย มีโอกาสที่จะถูก disrupt โดยเทคโนโลยี มีโอกาสจะถูก disrupt งานโดยหลังโควิด สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงอวไม่ได้นิ่งนอนใจ เราจึงมีโครงการ Reskill Upskill แล้วก็ New Skill เพราะว่าการ Reskill Upskill ที่สำคัญนั้น 1. พลังจะต้องมาจากมหาลัยแน่ ๆ แต่พลังของมหาลัยนั้นจะต้องตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริง ของภาคเอกชน เพราะฉะนั้น เราจึงต้องการเป็น demand side แล้วก็ต้องการใน การเตรียมการเพื่อให้เขามีอาชีพแห่งอนาคต
อยากเห็นว่าประชาชนอีก 30 กว่าล้านคนเนี่ยจำเป็นเหลือเกินที่จะต้อง ขยับไปข้างหน้า เราไม่ต้องการจะพาคนไทยที่ได้รับกระทบจากโควิดเนี่ยกลับไปเป็นอาชีพเดิมนะฮะ เพราะถ้าอาชีพเดิมก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยเป็น 10 10 ปีนะครับ เพราะเราต้องการเป็น smart farmer smart tourism smart SME อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นหลักสูตรตรงนี้เนี่ย เข้มข้นมาก เราใช้เวลาตรงนี้ในการศึกษาเรื่อง demand ว่า ทำไงที่เขาจะเรียนแล้วกลับไปเป็น smart career อย่างที่เราอยากเห็น ข้อแรก มหาวิทยาลัยเนี่ย เราพยายามจะชักจูง ให้ก้าวออกจาก จุดที่เคยทำก็คือสอนคนประมาณ2ล้านกว่าคนนะครับวันนี้เราจะก้าวออกไปช่วยประชาชน30กว่าล้านคน สอนใน skill สอนในทักษะ สอนในเรื่องราวที่จะทำให้คนเหล่านี้ ไปสามารถสร้างอาชีพได้ ทำ อาชีพใหม่ ที่จะยั่งยืนมีรายได้สูงขึ้นมีความสุขมากกว่าเดิม มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตอบโจทย์ทางด้านสิ่งแวดล้อม มี sharing economy mindset สิ่งเหล่านี้คือการนำร่องของโครงการในวันนี้นะครับ